อ่าสวัสดีครับ <coughs> ผมชื่อ สิงห์วงแต้เป็นชนเผ่าละเวะหรือว่าชนเผ่าลั๊วะครับ ก็เป็น คณะกรรมการเครือข่ายชนเผ่าละเวะที่ แม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่นะครับ สี่สิบกว่าชนเผ่าที่มาจัดงานร่วมกันครั้งนี้อยากจะให้ อยากจะมี ได้ได้ได้นำแสดงเรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็ชนเผ่าต่างๆบางอย่างอาจจะเป็นออกมาในงานแสดงบางอย่างอาจจะ ออกมาในงานของ วิถีชีวิตต่างๆแล้วก็มีประเด็นเรื่องปัญหางานวิจัยต่างๆที่พี่น้องชนเผ่าพวกเราอยากจะนำเสนอให้กับสังคมมาได้รับรู้นะครับบาง บางกลุ่มบางชาติพันธุ์อาจจะเป็นเรื่องสิทธิ บางชาติพันธุ์ อาจจะเป็นเรื่องของของทรัพยากรป่าไม้อย่างพี่น้องเราเราอาจจะเป็นเรื่องของ ทรัพยากรเรื่องป่าไม้ที่ มี ที่ที่มีกำลังมีปัญหาอยู่กับหน่วยงานต่างๆที่เขาไม่รู้ชัดเจนวิถีชีวิตของพี่น้องเราว่าการทำไร่กันอยู่กับป่ากันอยู่กับทรัพยากรมันมีมันสร้างวิถีชีวิตให้กับ คน ชุมชนละเวะหรือว่าคนลั๊วะนะครับเครือข่ายเครือข่ายชนเผ่าละเวะเนี่ยตอนนี้ จะเน้นด้าน ทรัพยากรแล้วก็วิถีชีวิตแล้วก็ วัฒนธรรมเครือข่ายพี่น้องละเวะนี่เป็น เวทีที่ ที่เปิดให้มีการแลกเปลี่ยนเรื่อง อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนที่ ที่อยู่ในชุมชนหรือว่าหน่วยงานรัฐหน่วยงานรัฐมีอะไรที่ไม่เข้าใจวิถีชีวิตชุมชนหน่วยงานรัฐต้องเข้ามา มาฟังคนในชุมชนคนในชุมชนต้องนำเสนอปัญหาให้กับ หน่วยงานรัฐที่ ที่มีบางกลุ่มบางคนที่กำลัง มีความเข้าใจผิดอยู่ว่า อย่างเช่นไร่หมุนเวียนก็ หาว่าเป็นการ ตัดไม้ทำลายป่าจริงเราเข้าไปตัดไม้เนาะเราก็เป็นวิถีชีวิต หมุนเวียนคือ ไม่ได้ไม่ได้เปิดพื้นที่ใหม่พื้นที่ที่เราทำก็เป็นพื้นที่เก่าพื้นที่ หมุนแปดปีเก้าปีอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เจ็ดปีอย่างเงี้ย มันจะหมุนเงี้ยเป็นวิถีชีวิต ไม่ได้เปิดป่าใหม่เพื่อที่จะขยายพื้นที่ที่เราทำแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราเคยทำตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เมื่อก่อนที่บ้านผมอย่างบ้านอุบที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่มีแค่ห้าสิบหลังคาเรือน พื้นที่ก็เท่านี้ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่มีสองร้อยกว่าพื้นที่ก็เท่าเดิม นำซ้ำ จะพื้นที่การอนุรักษ์จะเพิ่มกว่าเมื่อก่อน เพราะยังไงคนในเมืองจะไม่ค่อยทำละ บางคนก็รับราชการบางคนก็จะเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นก็ทำให้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นแทนที่จะลดนะ เจ้าหน้าที่รัฐบอกว่า คนเพิ่มการทำตัดไม้ทำไหนบ้างมันก็ต้องเพิ่มอาจจะมีบางกลุ่มบาง บางกลุ่มที่ขยายแบบนี้แต่เราเราไม่รู้นะโดยเฉพาะโดยความจำเป็นของวิถีชีวิตของเขา ตอนไหนแต่แต่พี่น้องละเวอนี่จะจะอนุรักษ์เพิ่มบางหมู่บ้านนี่ จะไม่ทำเลยนะ อย่างไร่หมุนเวียนเนี่ยอย่างพี่น้องหลายหมู่บ้านแต่บางหมู่บ้านนี่โดยความจำเป็นเขาต้องต้องทำอยู่ เขาต้องมีวิถีชีวิต แบบนี้อยู่ที่จะต้อง ที่จะต้องเพื่อความเป็นอยู่ของคนในชุมชนในการ ในการทำทำไร่หมุนเวียนจะมีวิถีชีวิตจะมีขั้นตอนแต่ละอย่างจะมีพิธีกรรมแต่ละอย่างที่ซับซ้อนที่ ที่ซับซึ้งที่จะที่ทำ ทำไปด้วยอนุรักษ์ไปด้วยมีวิธี มีขั้นตอนเป็นระบบระเบียบไม่ใช่ทำ โดยพละการโดยที่ใครอยากทำใครอยากตัดก็เข้าไปไม่ไม่ไม่ใช่ ก่อนที่จะทำต้องมีการประชุมในหมู่บ้านอืมต้องทำประชาคมในบ้านว่าปีนี้จะเปิดตรงไหน ปีหน้าจะเอาตรงไหนจะเอากี่ไร่ เมื่อก่อนเขายังเอา แบบนี้ตรงนี้ สองสามที่ ตอนนี้ไม่ไม่ส่วนมากมันจะเป็นไม่ไม่เป็นอย่างนั้นอะ เอาที่เดียวเพื่ออะไรเพื่อที่จะ คุมไฟป่าให้มันอยู่ ในการคุมไฟป่านี่ ทุกปีเราจะเห็น ไฟป่าเนาะ
ใช่ตอนหน้าแล้งอะนะ
ใช่หน้าแล้งข้างล่าง จะไหม้ก่อนจะจะจะไหม้โดยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้เนาะทุกปีแต่ถ้าขึ้นไปอยู่บนดอย คนละอย่างเลยอากาศเย็นเอ่อช่วยกันอนุรักษ์ แต่ถามว่าเราเผาไหมเผาแค่ไร่เราไม่ได้เผาป่า ป่าไม่ไหม้ไร่ ไหม้เฉพาะเฉพาะไร่เพราะว่าเราทำแนวกันไฟรอบอยู่
อย่างทุกวันเนี้ยหลังจากที่เรา เอ่อทำพวกกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ของ รัฐเนี่ยพวกป่าไม้เนี่ยเขาเข้าใจเรามากขึ้นไหมว่าเราไม่ได้ทำลายป่าในตามตามแบบที่เขาคิดว่าเราอุ๊ยตัดไม้ฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นไหม
ใช่ ตอนนี้ดีดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะอันนี้
แล้วแล้วเขาได้เข้ามาแบบร่วมทำกิจกรรมหรือว่าส่งเสริมอะไรบ้างไหม
เอ่อ เมื่อก่อนนี่จะเข้ามาแบบ เออแบบแบบห้ามไม่ให้ขยายแบบห้าม แบบแบบไม่ให้พี่น้อง ทำเท่าเดิมอยากจะให้ลดอย่างอย่างเก้าแปลงเนี่ยอยากจะให้ลด สองสามแปลงมีปีนะ แต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมเพราะว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ยอมเนี่ยไม่ใช่ว่าต่อสู้กับเจ้าหน้าที่แบบรุนแรงแบบนี้ก็คุยกันเพราะความจำเป็นของคนในหมู่บ้านตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าใจละ เริ่มเข้าใจในการ
ไม่ ไม่ห้ามแล้วว่าต้องลดน้อยลงจากเก้าแปลงอันนี้ไม่ไม่ไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
เออไม่ตอนนี้ไม่พูดละมีช่วงหนึ่งที่เขาอยากจะพูดอยากจะให้พี่น้องเอ่อลดอ่ะ แต่โดยที่พี่น้องชาวบ้านหรือว่าแกนนำต่างๆแกนนำคนในชุมชน อธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีแล้วเริ่มเข้าใจละเริ่มเข้าใจเรื่อง
แล้วแล้วแล้วเขาได้มาแบบเอ่อ ขอความร่วมมือเราอะไรเกี่ยวกับพวกไฟป่าไหมในช่วงหน้าที่ไฟป่าเยอะๆว่าให้เราช่วยดูแล ป้องกันไฟป่านี่มีไหมคะถ้าในแง่ของป่าไม้เนี่ย
ก็ ในพื้นที่เนาะ
เฉพาะที่ที่หมู่บ้าน
เออที่หมู่บ้านนี่ คือเป็นสิ่งที่คนในชุมชนทำอยู่แล้ว คือเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นจะขึ้นไปบอกเออชาวบ้านประกาศเออชาวบ้านต้องช่วยกันดูแลป่านะไม่ไม่ไม่ต้องละ เพราะว่าชาวบ้านทำอยู่แล้ว ชาวบ้านทำทำแบบนั้นแล้ว เมื่อมีช่วงที่มีไฟป่ากำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็รู้ว่าต้องมีการไปเฝ้าระวังไปดูไปเวลาไฟป่าเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะ เล็กๆน้อยๆไม่ถึงขั้นเป็นดอยเป็น เป็นพื้นที่กว้างๆเออที่ที่มินลามจะประกาศ ให้กับคนในหมู่บ้านให้ช่วยกันไปดับไฟนะอ่าเนี่ยคนไม่ไปก็ต้องโดนปรับอย่างเงี้ย อ่าเนี่ย นี่เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรเรื่องด้าน เครือข่ายทุกหมู่บ้านจะเป็นอย่างนี้ ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน อันนี้จะเป็น